ทุกอย่าง การพรางขึ้นอยู่กับภูมิประเทศด้วย ภูมิประเทศ ป่าไม้ พวกหน้าผากพวกสะท้อนแสงทุกอย่างโหนกแก้ม จมูก ต้องคัดปอก ห้าม หน้าศูนย์หลัง ไกปืน ห้าม
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้